สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ตอนเช้า วันศุกร์พี่น้องเป่าดวงแดดมันเบิ่งน้ำหมอกลงพี่น้องโอ้ยคือสิเบิดอันยามฝนเลยเนาะพี่น้องมันสิเข้าฤดูหนาว ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่หมอก หมอกอยู่แถวเฮือนแม่มอนบรรยากาศดีดีเย็นว่อยๆพี่น้อง เย็นคักอหลีลมว่อยๆอยู่ตอนนี้6 โมงเลยค่ะพี่น้อง ตื่นเช้ามาเห็นน้ำหมอกตัวแล้วก็คิดว่า <laughs> เฮ็ดกินแล้วก็เลยออกมาข้างนอกเบิ่งมา เบิ่งอากาศดีๆก่อนพี่น้องเนาะเบิ่งก่อนเนี่ย น้ำหมอกลง6 โมงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำหมอก บรรยากาศดีขนาดเลยเย็น เบิ่งบรรยากาศซ้ำก็อยู่เมืองนอกนะพี่น้อง โอ้ยค่ะว่าอันไปได้มาได้เนาะพี่น้องอันที่ว่าอันไป เที่ยว คือสิม่วนพี่น้องคือสิคักบรรยากาศดีๆแบบนี้ นะ ขนาดว่า6 โมงเลยพี่น้อง ขนาดว่า6 โมงเลยนี่ แม่มอนก็เลยอันจับกล่องมาถ่ายอยู่ใกล้เฮือนเลยพี่น้องนี่ดิ ต้นทุเรียน ของแม่มอนปลูกในแคมเฮือนนี่สวนจอมสวนน้อย กับบ่น้อยได้ทุเรียนกับ30 กว่าต้นไปได้ในเฮือนนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนมันเป็นบ่อปูของแม่มอนตะกี้แม่มอนอันน่ะ เลี้ยงปู หลังจากมันเลี้ยงปูมันบ่ได้พี่น้องปล่อยแล้วมันบ่ใหญ่ปูแม่มอนเลยเซาเลี้ยง หลังจากเซาเลี้ยงแล้วก็เอาปลามาใส่ เลี้ยงปลาบัดนี้พี่น้อง เลี้ยงปลากระพง ซื้อปลามาปล่อยกับบ่หลายเลยพี่น้องผักบุ้ง งามงามกับผักบุ้งนะ ในแคมบ่ออันนี้แหละไม่ว่าก็สิปลูกต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ยดูทั้งพุ่นแน่พุ่นนะ แคมบ่อทั้งพุ่นแหละค่ะแคมบ่อทั้งนี้เดี๋ยวพี่น้องไว้จับวูดมาแห้งเนาะดิ ต้นทุเรียนในมอน ดีค่ะพี่น้อง ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ได้แหละได้อันน่ะ3 เดือนเลยพี่น้องเอาลงดินนะ3 เดือนเนี่ย มูซึงคิงพี่น้องเอ้ย ต้นหนึ่ง350 บาทนี่เนี่ย มูซึงคิง ได้3 เดือนแล้วพี่น้องปลูกเนี่ย3 เดือน เพราะว่าเขาซื้อต้นใหญ่มากเลยพี่น้อง350เนี่ยพี่น้องเอ้ย ไปอีตู แม่มอนปลูกใส่แคบจะได้ก็หมักแตงดิพี่น้องแม่มอนปลูกหมักแตง ปลูกมะแตงใส่ ค่ะ ไป อีตูเฮาปลูกเทื่อเดียวแค่นั้นแหละโบ้มันแตกเบิ่งมันหล่น ใส่เต็มเลยพี่น้องเลย เห็นว่าหาการ ทอตอทอพี่น้อง ตอทอไปว่าแตะกอนเขาปลูกสามต้น สี่ต้นแล้วมันสีงามบ่ว่าทดลองมึงปลูกแถวน้ำเค็มมันสีงามบ่ ก็เลยปลูกไปเห็นมันงามเห็นมันงามแล้วก็เลยอัน ปลูกต่ออีกพี่น้องก็เลยซื้อมาอีก16ต้น กล้วย <laughs> กล้วย มะคุงแม่มอน ล่มต้นหนึ่งได้เสียดายพี่น้องเอ้ยต้นไงเนี่ยมะคุงแม่มอน พอดีมันล่มไปเลย ต้นกล้วยหากระปูปีนี้ได้พี่น้องเนี่ยผมก็ได้3-4ต้น มีแต่ต้นใหญ่ๆงามๆซะ เนี่ยปลูกได้แค่เพื่อนคือว่าที่แรกว่าสิปลูกลินๆเนี่ยพี่น้อง ว่าสิปลูกลินเสียหญ้า เสียหญ้าแล้วก็เฮ็ดโคนมันเฮ็ดโคนมันขึ้น เฮ็ดโคนมันขึ้นใบขึ้นขึ้นแล้วแล้วก็ลองเอามาปลูกลองอ้าวคือเห็นว่าคักว่ะ คือเห็นว่างามก็เลยซื้อมาปลูกอีกพี่น้อง เลยปลูกอีกเป็น ซื้อมาใหม่ก็16พี่น้อง16ต้น ปลูกอันเก่าก็7-8ต้นเนี่ยพี่น้องเว้ยเป็นเศร้าเลยบัดนี้ <laughs> บัดนี้ก็เลยว่างแป๊บ ว่างแป๊บหดมือบ่ได้บ่ไหวเด้มันทางพุ่นแน่เนาะพี่น้อง ต้นกล้วยแม่ม่อนก็งามงามพี่น้องเอ้ย หากระปลูกปีนี้แหละแม่ม่อนขยายออกมา นี่ต้นนั่นก็ได้ ในเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ก็กำลังแตกพี่น้องเอ้ยนี่กะ นี่งามกระดอก ปลูกแคบเฮือน ได้กินย้อนพี่น้องเลย4-5 ปีมันใหญ่สั่งก็อยู่สวน อยู่สวนแม่ม่อนน่ะก็ใหญ่ใหญ่กว่านี้เนาะเพราะว่าอันนั้นมันได้ปีเนาะพี่น้อง อันนั้นมันได้ปีอันนี้แม่ม่อนหากระปลูกวังนึงนี่ดอก แต่ก่อนแถวนี่แม่ม่อนก็สิอันน่ะปลูกต้นกล้วย ตัดต้นกล้วยถิ่มก็เลยอันน่ะ ก็เลยปลูก ทุเรียน กับมันเหลือแน่คือว่ามันเหลือมาแต่พูดแน่ต้นหนึ่งเอ้ยเอามาปลูกลองเบิ่ง งามเลยก็เอ้ยแบบมันงามเลยก็ขยายไปขยายไปตั้ง20กว่าต้นเลยพี่น้องบัดนี้ แม่มอดก็ว่างแป๊บ ว่างแป๊บทั้งพูนเผื่อกระแมนเบิดแล้วต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ยปลูกแคมบ่อนี่ แต่ก่อนมันก็เป็นบ่อน้ำเค็มมาแล้วเอาน้ำเค็มออก แล้วลงน้ำฝนน้ำฝนเต็มหมดว่าที บรรยากาศดีเด้อพี่น้องเอ้ยดีก็ดอกบรรยากาศแม่ม่อน เพื่อนแม่ม่อนนี่เป็นนาง น้ำหมอกตัวอยู่ ตื่นมาเย็นฉ่ำเลยพี่น้อง ดีใจ ฝนสิเซาแล้ว นี่ก็ต้นหนึ่ง ย่างมาทางพี้พี่น้อง นี่ว่าสิพาย่างเลาะเบิ่งต้นทุเรียนพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป 3-4 มื้อพี่น้องเอ้ย ตัดหญ้า แม่มอนตัดหญ้า พายเครื่องตัดหญ้ามา ตัดมาอยากตัดในแคมบ่อนี่แหละ อยากตัดลง ตัดลง ตัดลงเฮ้ยเด้ ตัดยับลง ตัดยับลง ยับลง แล้วไปมื่นอีหยังบุ มื่นเสา พอยืนในเสาอะ ฟาดลงผู้ลงบ่อพี่น้องเลย แบกเครื่องตัดหญ้า ฟาดลงบ่อจะต่ำมาลงบ่ดี แต่บ่อบ่เลิกพี่น้อง คันบ่อเลิกให้แม่มอนตายเนาะ คนเฮามันนี่เลยปฏิเหตุแบบว่าอัน ทุกวินาทีคือเพิ่นว่าแม่นอีหลีเลย ตกลงแล้วก็เสือกอันพันคอนะ เสือกอันเครื่องอันตัดหญ้าหั้นพันคออยู่ ดิ้นแบบป๊บขึ้นมา บ่มีผู้ใดอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่กับเด็กน้อย หลานสามคน หลิ้นอยู่เทิงเฮือนพี่ แต่แกเพิ่นก็ไปสวน แม่มอนก็เลยบ่ได้ไป ยากหลานช่วงนี้พี่น้อง ยากหลานเลยบ่ได้ไปสวน ถ้าแกเพิ่นไปคนเดียว แม่มอนก็อยู่เฮือนนี่ ต้นทุเรียนเฮือนแม่มอนน่ะ โตน้อยโตใหญ่ ก็จะน้อยโตใหญ่ เพิ่นว่าปลูกอยู่เรื่อยเด้พี่น้อง อันนี้ก็ถางหญ้า ถากหญ้า เสียหญ้าไปเสียหญ้ามาก็เฮ็ดโคนแล้วก็ปลูกไปเนี่ยพี่น้องนี่ เสียหญ้าไปหญ้ามาแล้วก็ซื้อมาแล้วก็มาปลูกมัน <laughs> ปลูกเทื่อละต้นสองต้นบัดนี้พี่น้อง ปลูกไปปลูกไปแล้วบัดนี้ตั้งหลายต้นบัดนี้ ปลูกทั้งปลูกไป แคมบ่อทั้งปลูกมาไปว่าปลูก แต่ก่อนก็ปลูกต้นเดียว มันงามขึ้นงามขึ้น ต้นบักหมอกบักม่วงก็ตัดถิ่มเบิดพี่น้อง แต่ก่อนแม่มอนก็สิอันน่ะปลูกบักม่วงอยู่แคมต้น แคมอันบ่อนี่พี่น้อง แคมต้นเว้าไปเลย เฉยแฉะไปเลย <laughs> ก็เลยปลูก แล้วก็เลยตัดถิ่มเด้อนะพี่น้อง ตัดถิ่มเบิดต้นดอกม่วง ก็เลยเอาต้นทุเรียนมาใส่ แต่นี่กำลังฮิตทุเรียนพี่น้อง กำลังเห่อทุเรียน ปลูกทุเรียนบ่ได้ว่าเล่นเลย ปูน แม่ว่าก็สิปลูกไปสุดเส้นทางเลยเด้อพี่น้องเด้ ปลูกไป ก็จังรีวิวให้เบิ่งเนี่ย บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง ตื่นมาเห็นบรรยากาศมันดี อากาศเย็นเย็น น้ำหมอกแต่ว่า เออ ตัวอยู่ ส่ำอยู่เมืองนอกซะหน่อย แล้วก็เลยอัน เอามาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง สิเอาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง มื้อนี้วันศุกร์เด้อพี่น้อง วันศุกร์สนุกสนาน คือโบราณเพิ่นว่าแหละ คือว่าลูกเกิดวันอีหยังวันหยัง เพิ่นหักมีเพิ่นว่าแหละเนาะ เกิดวันศุกร์สนุกสนานเพิ่นว่า บรรยากาศดีคัก 6 โมง 6 โมงครึ่งเด้พี่น้องเอ้ย น้ำหมอกยังเต็มอยู่ หลังคาเฮือนแม่มอน <laughs> เฮือนอยู่ในบ่อกุ้งนะ เออพี่น้องเอ้ย จะนะ โอ้ย เฮือนแม่มอนสิได้เด้นี่แหละค่ะ เฮือนอยู่ในบ่อกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนแม่มอน เฮือนอยู่ในบ่อกุ้งนะคะ มีหยังอยู่ในพุ่มไม้นี่ คือว่าบ่มีคน คือว่าเสียงสั่นพุ่มไม้ คือเสียงสั่นพุ่มไม้หรือหยัง สว่างแน่แล้ว ไปเข้าเฮือนพี่น้องบัดนี้ เข้าไปเฮือนก่อนบัดนี้ <laughs> เลยค่ะ แม่มอนถือกล้องยาก มันหลุดสั่นเลยพี่น้อง สั่น